เขาจะแบ่งใครใครใครทอผ้าไหมไม่เป็นก็เลี้ยงไหมนะคะแม่ได้เลี้ยงไหม เลี้ยงไหมแล้วก็ส่งเส้นไหมให้เขา เจมกนเนียงนะ ยังก็เลยจำซีแต่กนเนียงมันเจมเต เอ่อเราก็รอกินแต่ดักแด้นะคะเราไม่ได้ช่วยเลี้ยงนะคะทุกคนไม่แต่ก็ช่วยไปเก็บใบหมอนนะคะใบหมอนเนี่ยเขาก็เลือกด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเขากินทุกใบนะคะไม่ได้นะคะเขาจะกินใบที่สามที่สี่นะคะใบสามสี่เนาะใบสามสี่ลงมา หนูมีสต็อก เยอะทักมาอ๋อสาวภูทร Channel มี มี มีผ้าถุงเยอะมากเลยนะทุกคน ก็สามารถเนี่ยสาวภูทร Channel นะถ้าใครสนใจ ก็ไอ้เป็นคนสตรีน่ะจะให้เอสขายอะไรล่ะเอสขายขนุนบอก <laughs> แล้วก็ขายผ้าไหมตัวเนาะให้ขายช้างบอกไม่ได้เด้ขายช้างเท่าไหร่รู้ไหมช้างไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนทุกคนอย่าคิดว่ามีช้างแล้วอืมก็ต้องคนมีฐานะนะคะทุกคนราคาช้างเนี่ยขึ้นอยู่ที่ราคาหลักล้านขึ้นนะคะหลักล้านนะเออขึ้นอยู่กับความงามด้วยนะหลักล้านเลยนะคะเออนะคะ ก็เลยเอาผ้าถุงลายช้างไปก่อนนะคะ <laughs> เออมีสีธรรมชาติกับสีเคมีใช่ผ้าไหมจะมีสีธรรมชาติกับสีเคมีแต่นี้สีเคมีนะคะก็ข้อดีของสีเคมีก็คือราคาก็จะถูกกว่านะคะแล้วเพราะว่ามันทำง่ายกว่าคือสีมันติดง่ายกว่าแล้วก็ ไม่ต้องซักบ่อย <laughs> ไม่ต้องซักบ่อยนะคะทุกคนเพราะอะไรคะสีมันจะตกนะคะอันนี้คือธรรมชาติของผ้าไหมนะทุกคนจะซื้อไปแล้วบ่นอุ้ยทำไมสีมันตกสีมันตกเอ้า ก็มันบอกอยู่แล้วว่าย้อมสีเคมีเนาะทุกคนเออเออ แต่สีธรรมชาติยิ่งดูแลยากกว่านะมันสวยมันดูแบบละมุน แต่บอกเลยว่าดูแลยากกว่า เพราะว่ามันกว่าจะย้อมติดไงคะเนาะเปลือกมงเปลือกไม้ โอ้ตำจน ดูแต่เขาเด้อยังยังไม่เคยไปอบรมอยากไปอบรมนะคะเนี่ยเผื่อว่าจะได้เป็นตัวแทน ผ้าไหมไทยนะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีแมวมองหรือเปล่าอยากส่งร้านไปประกวด สาวอะไรนะ อะไรนะ ผ้าอะไรนะ ผ้าไหมเมืองสุรินทร์สาวงามอ่ะ อยากส่งหลานไปประกวดนะเพราะหลานเขาทอผ้าเป็นนะเออ มามาดูที่บ้านหนู <laughs> ฮ่าฮ่าหัวเราะกฤษดายังไม่ไปนอนบอกหัวเราะกฤษดาเนี่ย เขาเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะ <laughs> เขาเป็นบริการดพี่นะเออเนี่ยถ้าพี่อะ รวยเด้อถ้าพี่รวยเป็นอภิมหาเศรษฐีนะ พี่จะจ้างเธอเป็นบริการนะเพราะเขาตรวจเช็คตลอดเลยนะเนี่ยนั่งไม่สวยก็ไม่ได้นะเนี่ยเขาจะแบบโอ้โหเนี่ยเขาเป็นคนเหมาะมากเธอเป็นเหมาะที่จะแบบว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวเลยนะเธอดูแลขนาดพี่นั่งไลฟ์พี่นั่งไม่สวยเธอก็ยังบอกพี่นะ <laughs> เนี่ยมีใครที่ไหนดูสาวภูทรเคยบอกพี่ที่ไหนเนี่ย <chuckles> มีเธอต้องบอกพี่ตลอดเลย นี่พี่ ๆ ระวังนะ เออ หนูมาแล้ว บีมทำอะไรก็ได้ น้องบีม หนูมาแล้วบอก พี่ไปหาน้องบีมไม่เจอเลยอะ พี่ไปหาหนูไม่เจอเลยอะ บ้านหนูอยู่ที่ไหนอะ หายังไงก็หาไม่เจอ นี่หายากกว่าขุดปูนะ ขุดปูในรูลึกๆยังหาเจอ แต่หาบ้านหนูหาไม่เจอเลยจริงๆ พี่พิมพ์ว่าบีมทำอะไรก็ได้ บีม บีมชาแนล บีม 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 จนยังไงก็หาไม่เจอ เธอจะมาบอกว่าคนสุรินทร์ใจดำไม่ได้นะ อ๋อ พี่ไปหาแล้วหาไม่เจอ อันนี้พี่พูดความจริงนะ หาไม่เจอเลย เธอต้องมีคลิปในช่องด้วย และที่สำคัญ เธอต้องมาฝากคอมเมนต์ ไปดูคลิปสั้นพี่อันไหนหนึ่งก็ได้ แล้วเธอก็เขียนมาว่า พี่โบสวยจังอะไรเงี้ย ก็เขียนมา ถึงว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ไม่เป็นไร <chuckles> ก็ไปเขียนมานะ เข้าใจไหม ไปเขียนในคลิปสั้นของพี่นะลูกนะ พี่จะได้หาบ้านของหนูเจอ เพราะว่าเราเข้าใจนะคะ ช่องน้อยๆเนาะ ก็อยากที่จะได้กำลังใจนะคะ เรา เราก็เป็นช่องน้อยๆเหมือนกัน เราไม่ใช่คนที่ดังอะไรเนี่ย ถ้าคนแบบว่าบอกว่า เออ ช่วย ช่วยช่องหนูด้วยอะไรเงี้ย เรายินดีนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าการที่เป็นคนไม่ได้ดังไม่อะไรเลยเนี่ย มัน มันเดินทางลำบากนะคะ ก็บางคนก็ท้อนะ บางคนก็ไปไม่ถึงไหนก็กลับมาที่เดิม คือเลิกทำนะคะ เลิกทำนะ <chuckles> เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ อุ๊ย แต่คนดูตั้งเยอะอะ คุยต่อแล้วกัน <giggles> แม่นแล้วค่ะ ใช่ น้องบีม พี่ยินดีเสมอ แต่พี่หาไม่เจอ เออ หาเธอไม่เจอนี่แหละ ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว กิน กินแตงกวารอแล้วกัน อ้อยกินถั่วนะทุกคน ซื้อได้นะคะถั่ว ขายมาได้สิบบาทเองนะคะ พี่สาว พี่สาวปลูกก็ขายทุกอย่าง <chuckles> ขายทุกอย่างนะคะ อ่ะ รีวิวใหม่นะคะทุกคน